สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน สวัสดีเพื่อนๆจากทั่วทุกมุมโลกเลยนะคะ สาวสตอ สวัสดีกันตอนเช้าจากฝรั่งเศสเช่นเคยค่ะทุกคน วันนี้ตื่นมาทำภารกิจทุกอย่าง เรียบร้อยแล้วค่ะ หมายถึงว่าภารกิจประจำวันนะ ให้อาหารน้องหมาน้องแมวนะน้องไก่ แล้วก็กวาดถูบ้านเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้ ก็ จะมาพาทุกคนไป ปลูกฟักแมว วันนี้เช้านี้ก็เลย จะทำตามสัญญาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งยาวมากแล้วค่ะทุกคนนี่ เดี๋ยวจะไปปลูกกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาคุยรีวิวชีวิต ปี สองพันยี่สิบสอง กันค่ะทุกคน ว่าหนึ่งปีผ่านไป เกิดอะไรขึ้นบ้าง มีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างในในชีวิตสาวสตอนะคะ เดี๋ยวเรามาคุยกันเลยค่ะ ปลูกกัน ปลูกมะระกันไปพลาง แล้วก็คุยกันไปพลางๆนะคะ ไปเลยค่ะ มาค่ะ มาช่วยสาวสตอปลูก อุ้ย ปลูกมะระหวานกันนะคะ ตอนนี้สาวสตออยู่ ห้องเก็บของค่ะ ในกระดาษใน โรงรถนะคะทุกคน ของจะเยอะมากเลยนะคะ ในโรงรถตรงตอนนี้เพราะว่า อะไรที่อยู่ข้างนอกสาวสตอ ขนมาไว้ข้างในหมดเลยค่ะ ต้นไม้ต้นไม้ดอกไม้นะคะทุกคน แล้วก็ รถเทรลเลอร์ขนฟืนนะคะ ก็อยู่ในห้องเก็บของในโรงรถเหมือนกันค่ะทุกคน โอเค เดี๋ยวเรามาปลูกกันพลางแล้วก็มารีวิวชีวิต อ่าสาวสตอของสาวสตอเองนะ ในปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมานะคะ เหลืออีกหนึ่งวันแล้วจะปีใหม่นะ ชีวิตของเพื่อนๆเป็นยังไงบ้างคะ ปี สองพัน ยี่สิบสอง สุขสมหวังในสิ่งที่ตั้งเป้าตั้ง ตั้งใจไว้หรือเปล่าคะ ส่วนสาวสตอ เริ่มกันที่เดือนมกราเลยค่ะ แจ้งลาออกจากงานค่ะ ลาออกจากงาน ที่ทำมา สามปี นะคะ จนเจ้านาย แอบตกใจค่ะทุกคนว่า อ้าว อยู่ๆคือลาออกคือยังไงไม่มีวี่แววเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ อ่า เจ้านายก็ยังไม่ตอบตกลงในทันทีนะคะทุกคน ก็เรียกคุยประมาณ สองสาม รอบค่ะ เพื่อจะให้ทำงานต่อ แต่ก็ สาวสตอ วางแผนไว้กับผู้ชายตั้งแต่ ก่อนที่จะไปคุยอะค่ะว่า เดี๋ยวเขามา ไปเมืองไทยมาเมืองไทย ก็จะมาอยู่จะจำพามาที่ฝรั่งเศสนะคะ ก็เลยตัดสินใจนั่นแหละค่ะ ลาออกเจ้านายรั้งก็รั้งไม่ไหวรั้งไม่อยู่นะคะ ก็เลยตกลงว่า เดี๋ยวจะช่วยงานจนถึงสิ้นเดือนมีนาแล้วเดี๋ยว เดือนเมษาก็จะไม่มาจะหยุดทำงานแล้วนะคะ เจ้านายก็โอเคค่ะมีเวลาให้หาคนมาแทนคนมาช่วยงานแทนอีก สองสาม เดือนเขาก็โอเคค่ะก็ สุดท้าย สิ้นเดือนมีนาสาวสตอก็ออกจากงานค่ะเป็นที่เรียบร้อย แล้วผู้ชาย บินมาบินไปเมืองไทย ก็วันที่สิบสอง ขึ้นเครื่องจากฝรั่งเศสค่ะจากลียงนะคะ ไปต่อเครื่องที่มาดริดที่เยอรมันนะคะแล้วก็ ไปถึงไทยวันที่สิบสาม มีนานะคะ เออต้องบอกก่อนเขาบินวันที่สิบสองเป็นวันเกิดเขานะคะคือต้องการที่จะไปกินฉลองวันเกิดด้วยกันปีแรกที่ไทยก็คือวันเกิดของสาวสตอวันที่สิบแปดมีนาเขาก็เลย บินไปที่ไทยค่ะ แล้วก็ถึงไทยวันที่สิบสามแต่ยังไม่ได้เจอกันนะคะทุกคนเจอกันคือวันที่สิบสี่เนื่องจากว่าณตอนนั้นน่ะ สถานการณ์โควิดที่ไทยอ่ะยัง ยังยังยังไม่เหมือนตอนนี้ก็คือยังไม่ปล่อยฟรีนะคะยังต้องลงทะเบียน Thailand Pass Thai Pass อยู่นะคะยังต้องกักตัวที่โรงแรมหนึ่งวันนะคะทุกคนจากที่รอบแรกๆรอบแรกๆเอ่อเวลากลับไทยไปไทยนะคะจะต้องอ่า กักตัวอยู่ในโรงแรมหรือว่าสถานที่ที่ จัดไว้สำหรับกักตัวจากจากจากคนที่กลับจากต่างประเทศนะคะหนึ่งอาทิตย์ก็เหลือแค่หนึ่งวันค่ะทุกคนสาวสตอก็เลยบุ๊กโรงแรมที่ อยู่ใกล้กับ สาวสตอค่ะเพราะว่าตอน ตอนนั้นนะเดือนมีนาที่เขาไปถึงสาวสตอยังทำงานอยู่ค่ะทุกคน ยังทำงานอยู่ก็เลย ยังไม่ สะดวกไปหาเขาที่ไกลๆเนี่ยค่ะเพราะว่าเลิกงานก็ข้ามรถติดนะคะกรุงเทพตามสถานการณ์บ้านเราเลยนะคะ ก็ ก็ได้นอนที่โรงแรมใกล้ๆนั่นแหละค่ะคืนหนึ่งแล้วก็วันที่สิบสี่มีนาถึงจะเจอเขาตอนเย็นนะคะไปรับเขาตอนเย็นนะที่ที่โรงแรมนะคะทุกคน ก็นี่เป็นเรื่องราว วันที่เจอกันครั้งแรกที่เขาบินไปเจอที่ไทยครั้งแรกหลังจากคุยกัน ผ่านอ่า ผ่านออนไลน์ผ่านกล้องเจอกันผ่านกล้องมาหนึ่งปีกับสองเดือนค่ะทุกคน โอเค และแล้ววันเกิดสาวสตอก็มาถึงค่ะทุกคนสิบแปดมีนานะคะแต่เป็นสิบแปดมีนาที่สาวสตอยังไปทำงานอยู่นะคะทุกคน ไปทำงานอยู่แล้วก็ ตอนเย็นกลับมาถึงห้อง ก็ ชวนกันไปซื้อ ของซื้ออาหารซื้อซื้อ อาหารสดนะคะทุกคนที่ในห้างนะคะ เพื่อมาทำอะไรกินกัน เพราะว่ามีน้องค่ะ น้องน้องน้องอะค่ะ น้องรุ่นน้องอะค่ะ ที่ทำงานด้วยกันนะคะ เกิดเดือนเดียวกันวันใกล้เคียงกัน ก็เลยชวนกันมากินข้าวที่ห้องด้วยกันค่ะทุกคน ก็เลยไปซื้อ กับข้าวที่ห้างกับใกล้ๆบ้านนะคะ อ๋อต้องบอกก่อนตอนนั้นสาวสตออยู่ รัชดาค่ะทุกคน อ่าอยู่อยู่ใกล้ๆห้าง เดินทางก็สิบนาทีสิบห้านาทีถึงนะคะ ถ้าถ้ารถไม่ติดนะ ก็ นั่นแหละค่ะ ไปซื้อของกลับมา ก็ประมาณกลับออกมาจากห้างเลี้ยว สาวสตอขับรถเลี้ยวเข้าซอย ประมาณทุ่มกว่าๆค่ะทุกคน แจ็คพอตค่ะ ลุงค่ะ ลุงขับมอเตอร์ไซค์ มีอาการมึนเมานิดหน่อยนะคะ ก็ ขับรถออกมาจากซอย ก็ ล้มรถล้มค่ะมอเตอร์ไซค์ล้ม แต่ว่าสาวสตอไม่ได้ชนนะ ต้องบอกก่อนคือขับในซอย ซึ่งซอยห้องของห้องพักสาวสตอเป็นซอยแคบ ระหว่างทางก็จะมี อพาร์ตเมนต์ เยอะๆนะคะ ก่อนจะถึงห้องนะคะ ก็จะมีทั้งซ้ายทั้งขวาเลย ลุงรถล้มค่ะ แล้วก็โวยวายเสียงดังเลย บอกว่าโดนรถชน โดนรถชนอย่างเงี้ยค่ะ แต่จริงๆแล้วเราอ่ะมีกล้องวงกล้อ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 งวงจรปิดในในรถหน้ารถนะคะ มีกล้องหน้ารถบันทึกรูปบันทึกภาพได้อะไรเงี้ยค่ะ ลุงก็โวยวายใหญ่เลยค่ะ ทุกคนบอกว่า เออเนี่ยโดนรถชนออกมาดูออกมาดูฉันโดนรถชนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็คนก็ออกมาดูกันเยอะมาก เยอะมากจริงๆค่ะทุกคนตอนนั้น แต่ละคนมาถึงก็พูดกันนู่นนี่นั่น เออรถชนรถใหญ่ชนรถมอเตอร์ไซค์อย่างนี้มรถ ต้องจ่ายนู่นนี่นั่น อันนี้เราก็ไม่ได้เถียงหรือไม่ได้พูดอะไรที่แบบว่าโต้แย้งไปนะคะทุกคน แต่ก็ ก็ฟังแล้วก็โทรเรียกประกันค่ะ ประกันมาประกันก็โทรเรียกตำรวจมาอะไรเงี้ยค่ะ อ๋อไม่ใช่ค่ะ ประกันมา อ่า ลุงอะค่ะ ให้อ๋อลูกชายของลุงออกมาค่ะทุกคน เพราะว่าบ้านอยู่แถวนั้นนะคะ ลูกชายของลุงออกมาแล้วก็โทรเรียกตำรวจแล้วก็ถ่ายรูปอะไรกันเยอะแยะมากมายแล้วก็พูดกันชกเชงณตอนนั้นคือผู้ชายกับรุ่นน้องอะค่ะที่จะไปทำอาหารทานกันตอนวันเกิดเนี่ยค่ะอยู่ด้วยกันนะคะทุกคนก็เลย ทุกคนเห็นเหตุการณ์ไม่ต้อง เล่าอะไรเยอะผู้ชายก็เข้าใจผู้ชายยังบอกเลยว่าเอ้ยทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะคนไทยทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะอะไรเงี้ยทำไมถึงไม่ ไม่ไม่ไม่ ไม่เอาความจริงมาคุยกันไม่เอานี่ขนาดว่ามีกล้องวงจรปิดนะมีกล้องหน้ารถนะคือยังไปกันได้ขนาดนี้ทุกคนที่มาโดยที่ไม่เห็นเหตุการณ์พูดยังกับตัวเองอยู่ในเหตุการณ์อะไรประมาณนี้ประมาณนี้ค่ะทุกคน ก็ ไม่ลงรายละเอียดมากนะคะแล้วก็ไปเจอกัน ตำรวจมาก็พาไปคุยกันที่สน.แต่ลุงค่ะลุงไม่ยอมไปลุงบอกว่าลุงขอไป โรงพยาบาลก่อน ไปตรวจสุขภาพไปตรวจดูก่อนว่ามีอะไรผิดปกติไหมแต่ระหว่างที่ ก่อนที่ประกันจะมาก่อนที่ตำรวจจะมาก่อนที่ใครๆจะออกมาค่ะลุงบอกว่า เออ เธอชนฉันเธอเอ่อจ่ายเงินมาให้ฉันแล้วทุกอย่างจะจบพูดเงี้ย ก็เลยอ๋อไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้เขาให้ลุงลุงรอประกันแป๊บนึงนะเดี๋ยวประกันมาเดี๋ยวประกันก็เคลียร์ทุกอย่างจบเองค่ะอะไรเงี้ยหนูก็ไม่รู้ขั้นตอนแต่ก็ต้องรอประกันตามตามหน้าที่ตามตามปกติเนาะตามตามระเบียบ เดี๋ยวประกันเขาจะเป็นคนจัดการเองค่ะอะไรเงี้ย ก็คือจบค่ะแล้วก็สาวสตอไปรอลุงที่สน.แล้วก็ลงบันทึกประจำวันอะไรเรียบร้อยก่อนกลับสาวสตอก็ถาม เจ้าหน้าที่ที่รับลงบันทึกประจำวันกับประกันนะคะว่าสาวสตอต้องติดต่อลูก คู่กรณีไหมต้องติดต่อเขาไหมว่าเขาต้องการอะไรหรืออาการเป็นยังไงหรืออะไรยังไงบ้างแต่เจ้าหน้าที่แจ้งว่าเดี๋ยวเป็นหน้าที่ของประกันค่ะเดี๋ยวประกันก็จะเป็นคนติดต่อทางคู่กรณีไปเอง แล้วก็เดี๋ยวมาเจอเจอกันที่สน.อีกครั้งนึงแล้วก็จ่ายค่าปรับ รอแค่เจ้าทุกข์ติดต่อไปแค่นั้นค่ะ แล้วพอคุยกับเจ้าหน้าที่ลงบันทึกประจำวันแล้วก็ประกันเสร็จเรียบร้อยแล้วที่สน.นะคะตอนนั้นสาวสาวสตอไป ทำเรื่องที่สน.ห้วยขวางค่ะทุกคน ก็คิดว่าจบ ก็ไม่น่าจะมีอะไรคิดว่าประกันน่าจะเป็นคนติดต่อแล้วก็แจ้งเรามาเองอะไรเงี้ยค่ะเพราะตอนนั้นสาวสตอบอกว่าสาวสตอจะอาจจะไม่อยู่ไทยนะ ช่วงเมษาพฤษภาอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าติดให้ติดต่อผ่านทางอีเมลนะอีเมลน่าจะได้อยู่อะไรเงี้ยประกันก็บอกโอเคครับเดี๋ยวได้เรื่องยังไงอัปเดตแล้วไงเดี๋ยวผมก็จะติดต่อทางเมลนะครับอะไรเงี้ย เราก็อ่าโอเคค่ะและ จบเรื่องวันนั้นก็กลับห้องสุดท้ายน้องก็ไม่ได้กินข้าวค่ะทุกคน ไม่ได้กินข้าวไม่มีอารมณ์ทำกับข้าวไม่มีอารมณ์ออกไปกินข้าวไม่ออกคือเอาง่ายๆคือคืนนั้นไม่ได้กินข้าวกันค่ะทั้งสามคนเลยนะวันที่อ่ายี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดค่ะทุกคนยี่สิบเอ็ด สาวสตอได้คิวยื่นวีซ่าค่ะทุกคนรอบนี้สาวสตอขอวีซ่าระยะยาวค่ะเอ้ยขอวีซ่าระยะสั้นค่ะทุกคน ขอสามเดือนที่เก้าสิบวันนะคะ ใช่แล้วก็ ผู้ชายไปด้วยตอนยื่นตอนยื่นไปยื่นขอวีซ่านะคะไปยื่นเอกสารแต่ว่าไม่ได้เข้าไปข้างในด้วยค่ะทุกคน ทางสำนักงานเขาให้เข้าได้เฉพาะผู้ที่ไปขอวีซ่าเท่านั้นค่ะทุกคนไม่ได้รับไม่ได้อนุญาตให้ผู้ติดตามเข้าไปข้างในนะคะ พอยื่นเอกสารเรียบร้อยค่ะ เราก็กลับมา ลุ้นกันต่อที่บ้านค่ะ ก็ คุยกันว่าเออที่ห้องนะคะ กลับมาคุยกันต่อที่ห้อง เออถ้าเกิดผ่านก็โอเค ถ้าไม่ผ่านก็ต้องทำใจนะ เธอต้องกลับฝรั่งเศสคนเดียวนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ผู้ชายก็เพื่อจะพูดว่าเชื่อฉันสิ เธอต้องผ่าน เธอต้องได้วีซ่า เชื่อฉัน ให้เชื่อในความในความเป็นเรา ให้เชื่อในในเราอะไรเงี้ย ถ้าเรามาเจอกันได้ขนาดนี้แล้วเราก็ต้อง อืมผ่านอะไรอะไรไปด้วยกันได้อะไรเงี้ยค่ะ ผ่านไปสามวันค่ะทุกคน เราก็ลุ้นกันทุกวันเนาะ ผ่านไปสามวันเท่านั้นค่ะทุกคน สาวสตอได้รับไปรษณีย์ค่ะ ได้รับเล่มคืน ไม่กล้าเปิดเองนะคะทุกคน ผู้ชายเป็นคนเปิดค่ะ เปิดซองไปรษณีย์ที่ส่งเล่มพาสปอร์ตมาให้สาวสตอคืนนะคะ สรุปแล้ว สาวสตอ ได้รับวีซ่าค่ะทุกคน เก้าสิบ วันนะคะ ดีใจมากเลยค่ะ คืนนั้นผู้ชายก็เลย จองตั๋ว จองตั๋ว แล้วก็กลับไฟเดียวกับของนาง แล้วก็เที่ยวเดียวกันที่นั่งติดกันยอมเสีย ยอมเปลี่ยนที่นั่งยอมจ่ายเงินเพิ่มเพื่อที่จะได้นั่งติดกันนะคะ เป็นการเดินทางมายุโรปครั้งแรกของสาวสตอเลยค่ะทุกคน ถามว่าตื่นเต้นไหมมากค่ะทุกคน เพราะว่าตื่นเต้นมาก เหมือนตอนแรกก็เหมือนตั้งใจจะมาเที่ยวเนาะ แค่เออเดือนสองเดือนสามเดือนอะไรเงี้ยค่ะ ก็ ก็ ก็ชิลๆค่ะ ไม่ได้มีอะไรก็ดีใจค่ะที่เอกสารผ่านวีซ่าผ่านแล้วก็จองตั๋วเรียบร้อยค่ะ บินวันที่สี่เมษายนค่ะทุกคน ระหว่างที่รอรอ รอบินนะคะทุกคน สาวสตอก็ ใช้สิทธิ์ค่ะทุกคน ใช้สิทธิ์วันหยุดประจำปี วันหยุดลาพักร้อนของสาวสตอที่ออฟฟิศนะคะ ก็เหลือ เหลือให้ใช้อยู่ประมาณแปดวันนะคะทุกคน สาวสตอก็เลยใช้สิทธิ์เต็มที่เลยค่ะ ตั้งแต่วันที่ยี่สิบสาม ยี่สิบสาม จนถึงสิ้นเดือนมีนานะคะ สาวสตอใช้สิทธิ์วันหยุดวันลาพักร้อนค่ะ ก็เลยได้กลับไปบ้านที่พัทลุงค่ะทุกคน ไป ลาพ่อแม่นะคะ เที่ยวบอกตอนแรกก็ลาบอกว่า ลามาเที่ยว ไปเที่ยวเดี๋ยว เดี๋ยวก็กลับ อึด อ่ะบอกพ่อกับบอกแม่ว่า ไปเที่ยวเดี๋ยวก็กลับไปประมาณสองสองเดือนพูดงี้ค่ะ บอกแม่นะคะ ไปประมาณสองเดือนเดี๋ยวก็กลับ อะไรเงี้ย ก็เลยแม่ก็อ่ะโอเค ดูแลตัวเองนะอะไรเงี้ยค่ะ ก็ใช้ชีวิต หนึ่งอาทิตย์ เวลาหนึ่งอาทิตย์อยู่ที่บ้านนะคะ รวมถึงผู้ชายด้วยนะคะ ผู้ชายไปด้วย ผู้ชายไปด้วยค่ะ เพื่อสาวสตออยากให้เขาเห็นนะคะ ว่าที่บ้าน ที่บ้านสาวสตอเป็นยังไง อ่า เขาจะรับได้ไหม เพราะว่าเราไม่ที่บ้านเราก็เวลากลับบ้านกันทีนึงก็อยู่กันเยอะมากเลยค่ะทุกคน โอ๊ยทำไมเปิดไม่ออกอะ ออกแล้ว <laughs> ใช่ค่ะ กลับมาคุยกันต่อค่ะทุกคน สาวสตออยากให้เขาเห็นค่ะทุกคนว่าที่บ้านเราอยู่กันแบบไหนนะ ว่ากลับกันไปบ้านแต่ละทีจะเราจะมาอยู่รวมๆกันที่เดียวกัน <laughs> คือด้วยสาวสตอมีพี่น้องทั้งหมดรวมสาวสตอแล้วสี่คนค่ะทุกคน แล้วแต่ละคนอ่ะมีเมียมีลูกกันหมดแล้วอ๋อ สาวสตอมีพี่ชายสองแล้วก็น้องชายหนึ่งคนนะคะ แต่ละคนก็จะมีครอบครัวกันแล้ว แล้วก็มีลูกกันแล้ว ก็รวมๆแล้วพอมาอยู่ที่บ้านมาอยู่ด้วยกันพร้อมๆหน้ากัน ทุกคนและที่บ้านก็อยู่ประมาณ สิบสี่คนค่ะทุกคน สิบสี่คน เราจะมาอยู่ด้วยกัน คือมาทำอาหารด้วยกัน นอนด้วยกัน กินด้วยกัน เล่นด้วยกัน โอ้สาวบ้านสาวสตอจะเป็นประมาณนี้ค่ะ เวลามีเทศกาลก็จะเอาไพ่มานั่งเล่นกันนะทุกคน เล่นเสียตังค์กันเลยค่ะ เล่นกันในบ้านนะคะ ไม่มีคนข้างนอกนะ เล่นหมายถึงว่าในครอบครัวค่ะ ถ้าใครชนะคนนั้นต้องเลี้ยงค่ะทุกคน ประจำสาวสตอแพ้ตลอดไม่เคยชนะ แต่ก็ต้องเลี้ยงตลอดเหมือนกันค่ะ ไม่เข้าใจว่าทำไมกติกาไม่เป็นกติกาเนาะ <laughs> ก็ไม่ได้ซีเรียสค่ะ เพราะว่าแค่ในคนในครอบครัวอย่างเงี้ยค่ะ ก็มาอยู่มาเล่นไพ่เขาก็ไปผู้ชายก็ไปนั่งรอด้วยไปนั่งเล่นด้วยไปนั่งลุ้นด้วยอะไรเงี้ยค่ะ เวลาทำกับข้าวไปตลาดเขาก็ไปด้วยอะไรเงี้ยค่ะเขาก็ช่วยอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็พีคตรงที่พี่ชายสาวสตอค่ะ เลี้ยงวัว ชวนไปชวนเขาไปเลี้ยงวัวค่ะทุกคน แล้วก็ชวนเขาไปตัดไปเกี่ยวหญ้าค่ะ มาเลี้ยงวัว เฮ้ยเขาอยู่ได้เขาชอบเขาถ่ายวิดีโอมาให้ที่บ้านดูด้วยค่ะ ทุกวันนี้ ทุกคน อ่าทุกคนยังจำภาพได้ที่เขาขี่ซาเล้งขี่รถพ่วงข้างอะค่ะบ้านเขาบ้านเราเรียกพ่วงข้างเนาะ ซาเล้งอะค่ะ ไปตัดไปเกี่ยวหญ้าค่ะทุกคนแล้ว ไม่ยอมใส่เสื้อ ไปเกี่ยวข้าวไม่ยอมใส่เสื้อ คือเขาเขาสนุก แต่เราอะกลัวเขาจะคันจะแพ้ สุดท้ายค่ะ คืนนั้นแพ้จริงๆ หลังจากที่ไปเกี่ยวหญ้ามานะคะ สาวสตอต้องวิ่งไปคลิไปร้านยาไปซื้อยามาทาให้นะคะ ถึงจะดีขึ้น เขาแพ้ขนหญ้าค่ะทุกคนขึ้นเป็นผื่นแดงทั่วคอเลยค่ะทุกคน แต่ถามว่าเขาเข็ดไหมเขาบอกเขาไม่เข็ดนะเขาชอบ ก็โอเคค่ะ ก็ดีใจอย่างหนึ่งที่เขาเข้ากับครอบครัวเราได้ หรือพยายามเข้ากับครอบครัวเราได้นะคะ ถึงเวลาบินแล้วค่ะทุกคน วันที่สี่เมษาค่ะ สาวสตอขึ้นเครื่องวันที่สี่เมษาตอนห้าทุ่ม ห้าทุ่มสามสิบห้านาทีจำได้แม่นเลยค่ะทุกคน แล้วก็จะมีลูกน้อง <laughs> ลูกน้องที่บริษัทเก่าที่สาวสตอลาออกมานะคะ สี่ห้าคน หกคน ไปส่งที่สนามบินค่ะทุกคน ก็ มีสะอื้นกันบ้างนิดหน่อยค่ะทุกคน เพราะว่า เรากินเราอยู่เราทำงานด้วยกันนั่งดึกดึกดื่นดื่นกินข้าวด้วยกัน ทำงานด้วยกันดึกดึกตีหนึ่งตีสองอ๋อเนื่องจากสาวสตอทำบัญชีนะคะทุกคน เวลากลับบ้านก็ไม่ค่อยจะเป็น เวลาเวลากับคนอื่นเขาเท่าไหร่อยู่ดึกดึกดื่นดื่นเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองก็มีค่ะทุกคน ก็ด้วยความที่สนิทกันแล้วก็อยู่ด้วยกันตลอดอย่างเงี้ยค่ะ ก็เขาก็เลยมาส่ง มาส่งก็เราก็ปลื้มอีก ลูกๆมาส่งเนาะ <laughs> ลูกๆมาส่งก็ดีใจค่ะทุกคน อ๋อสาวสตอจะเรียกทุกคนว่าลูกนะคะ แล้วทุกคนจะเรียกสาวสตอว่าแม่นะคะ ที่ออฟฟิศอะไรเงี้ยค่ะ อายุเยอะ <laughs> อายุเยอะกว่าเขาเยอะก็เลยต้องเรียกแม่นะคะทุกคน ค่ะ ทุกวันนี้ก็ยังติดต่อกันอยู่นะ ไม่ว่าจะเป็นคนลูกๆคนไหนนะคะ ยังติดต่อกันอยู่ยังยัง ยังแชร์ เรื่องราวในชีวิตให้กันอยู่นะคะ แล้วสาวสตอ ก็ มาต่อเครื่องค่ะวันที่มาที่เยอรมันนะคะมาดริดนะ บินมาลงที่ลียงค่ะ แล้วคนที่ไปรับก็คือเมยาค่ะทุกคน เมยาไปรับตั้งไปรับมา ไปรับ การเดินทางมาฝรั่งเศสของสาวสตอครั้งแรกพร้อมกับน้องน้องสาวของเมยาค่ะ แล้วก็ลูกสาวของผู้ชายนะคะอ๋อต้องบอกก่อนว่า ผู้ชายมีลูกมีลูกแล้วนะคะ ก่อนที่จะมาเจอสาวสตอนะ ตอนเป็นโตเป็นสาวแล้วค่ะยี่สิบกว่าแล้วยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองแล้วค่ะปีนี้ ค่ะ แล้วก็นั่นก็คือเป็นเหตุการณ์ครั้งแรกที่สาวสตอมาฝรั่งเศสนะคะ ก็ รู้สึกได้ถึงความอบอุ่นของแม่ย่าตั้งแต่วันแรกเลยค่ะ แม่ย่าจะเป็นคนไม่ถือตัวไม่ ไม่ไม่ไม่คิดว่าเราเป็นคนไทยมาแปลกที่แปลกทางมาแปลกถิ่นมาก็จะดูแลดีถามไต่ถามไถ่กันตลอดค่ะว่าเธอโอเคไหมเธออยากกินอะไรไหมเธอกินได้ไหมทุกคนจะเป็นห่วงสาวสตอเรื่องการกินมากค่ะทุกคน ก็คือบอกบอกผู้ชายไว้ตั้งแต่แรกว่าสาวสตอเป็นคนที่เอ่อ กินอาหารต่างชาติไม่ไม่เป็น หรือกินได้แต่ว่าไม่ไม่ไม่ได้ถือว่าเออถ้ามีอย่างอื่นให้กินก็จะกิน <laughs> แต่ถ้าเกิดไม่มีก็กินได้อะไรเงี้ยประมาณนี้ค่ะทุกคน แม่ย่าก็เลยพยายามที่จะหาอะไรที่แบบว่ามาชดเชยให้ได้ที่สามารถกินได้พยายามหาพาไปหาอาหารที่รสชาติแบบ รสชาติจัดๆแต่รสชาติจัดๆที่นี่กับ รสชาติจัดๆบ้านเรามันไม่เหมือนกันเนาะ มันก็บ้านเราก็จัดรส รสรสชาติแซ่บเลยที่นี่ก็รสจัดของเขาก็คือแค่เบาๆบ้านเราพริกเม็ดหนึ่งสองเม็ดอะไรเงี้ยค่ะ แต่ก็ยังโอเคค่ะยังยังกินได้ยังยัง ยังได้อยู่ค่ะยังกินได้ยังยังทำให้รู้สึกว่าเออเขาแค่ความรู้สึกเรานะอะไรเงี้ยค่ะ เนื่องจากคลิปนี้ยาวมากๆเลยนะคะทุกคน สาวสตอก็เลยต้องตัดแล้วก็ออกต่อใน อี พี ถัดไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ฝากกันไว้แค่นี้ก่อน หากใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้สาวสตอด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกันนะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย